ท่องเอาไว้ในใจว่ามันพอได้แล้ว เขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดี ท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริง หวังแค่ฟันแล้วทิ้งไอ้ผู้ชายเฮงซวย รักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควาย ได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่แล และทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตา ก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจา ถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา ก็คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู
ไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องการความรักที่ไม่ได้จริงใจจากนี้ฉันคงจะ